อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ยโอ้พี่ปายใจสุดดิ เออ
ฝากบอกบังลุงเด้ออันนี้
พี่จะใส่วิกไหมเนี่ย เอาวิกมาใส่สักหน่อยนี่ เอา เอาใส่หน่อยเฮ้ย
สวยอ่ะโอ้
ใส่วิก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 หน่อยใส่วิกหน่อย
ไปสวยว่ะ ไป สวยแท้อันนี้มันไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไรครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวติดต่อขอให้
โอ้
สวยนะ ไอ้ไปก็สวยว่ะ
ชีวิต
ไป
โอ้จบละ
ไปก็สวยแต่ไป
จบละชีวิตจบละ
ไป สวยมากเลยนะไปเชื่อพี่เลยนะไปก็สวยอ่ะโอ้ย
เอาแล้ว
อ้าย
แว่นหน่อยแว่น
พี่ยังไม่กินข้าวเลย
อ๋อ
สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ จบละ
สวยนะไป
เฮ้ย